สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็จะมาในแนวทางนะคะ3 เดือน 11 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรมัดรวมนะคะ สายวิ่งนะคะวิ่งก็จะมี 3 มี 9 มี 4 แล้วก็มี 7 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเจาะไปเลยเนาะ ก็จะมี 50 นะคะ 50 70 เนาะ 75 นะคะ แล้วก็ 29 นะคะ 17 นะคะ 19 92 นะคะ 49 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันก็จะมี 46 59 77 นะคะ แล้วก็จะเป็น 70 เนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี 49 92 นะคะ 70 แล้วก็ 77 นะคะ 46 เนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบ ก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า พี่น้องค่ะ เทน้ำจนแบบ เปียกหมดเลยพี่น้อง